เสียงฝนโปรยปรายลงบนหลังคาไม้เก่า บ้านหลังเล็กอยู่ริมถนนเล็กๆ ในเมืองที่แทบจะไม่มีใครจำได้อีกต่อไป ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมหน้าต่างจนแทบไม่เห็นข้างใน และในความมืดมีหญิงสาวนั่งอยู่ริมหน้าต่าง จ้องมองออกไปข้างนอกด้วยสายตาที่แฝงความบ้า มิรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า มือของเธอสั่นเล็กน้อย ฝ่ามือเปื้อนรอยเลือดเก่าๆจากนิ้วของเธอเอง เสียงฝนกระทบกระจกดังเป็นจังหวะเหมือนการเต้นของหัวใจ พวกเขากำลังมา เธอกระซิบเบาๆกับตัวเอง แต่บ้านว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ หรือว่าไม่มี เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังก้องในห้องโถงข้างล่าง มิรารู้สึกถึงความเย็นเยือก ไม่นานนัก เสียงกระซิบแปลกๆ ก็เริ่มดังขึ้น มิรา ออกมาเล่นกับเรา ในขณะเดียวกัน เมืองข้างนอกเงียบสงัด เจสัน นักข่าวหนุ่ม ขับรถผ่านถนนเปลี่ยว เขาเคยได้ยินข่าวเรื่องหญิงโรคจิตคนหนึ่งที่ทำเรื่องประหลาดหลายปีมาแล้ว วันนี้เขาตัดสินใจมาสำรวจบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง เมื่อเจสันก้าวเข้ามาในบ้าน ไฟติดติดดับดับๆทำให้เห็นร่างหญิงสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ มุมหนึ่งของห้องเต็มไปด้วยรอยเขียนประหลาดที่ไม่เข้าใจ และมีภาพเก่าๆแขวนกระจัดกระจายบนผนัง คุณคือใคร เจสันถาม เสียงเขาสั่นเล็กน้อย มิราหันมองเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา คุณอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ความเงียบกลับเป็นสิ่งที่หนักหน่วงที่สุด เสียงลมหายใจของทั้งสองดังชัดในความมืด
เจสันก้าวเข้ามาในห้องอย่างระมัดระวัง แสงไฟสลัวทำให้เห็นทุกซอกมุมบ้าน ฝุ่นเกาะหนาเหมือนไม่ได้ถูกทำความสะอาดมาหลายปี แต่สิ่งที่สะดุดตาเขามากที่สุด คือความผิดปกติของมิรา มิรานั่งตัวตรง รอยยิ้มของเธอแฝงความคลั่ง เธอไม่ละสายตาจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว มือที่สั่นของเธอหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา กระดาษเต็มไปด้วยเส้นขีดเขียนประหลาด คล้ายกับตัวอักษร แต่ไม่มีใครอ่านออก นี่คืออะไร เจสันถาม นี่คือเสียงของพวกเขา มิราตอบเบาๆ เสียงของเธอเย็นเยือก เสียงพวกที่อยู่ในความมืด พวกเขารอฉัน และตอนนี้ คุณก็อยู่ตรงนี้ด้วย เจสันเริ่มรู้สึกว่าความจริงกับจินตนาการเริ่มเลือนลาง เขามองรอบๆห้อง ทุกภาพถ่ายบนผนัง เหมือนถูกดัดแปลงด้วยมือใครบางคน ใบหน้าคนในภาพเหมือนถูกบิดเบี้ยว เปลี่ยนรูปร่างคล้ายรอยยิ้มประหลาด คุณเคยทำร้ายใครไหม เจสันถามเสียงสั่น มิราเงียบไปสักครู่ ก่อนจะตอบด้วยเสียงที่แผ่วแต่ชัดเจน ฉันไม่เคย พวกเขาต่างหากที่ทำร้ายฉัน ทุกคน พวกเขามาหาฉันทุกคืน ทุกคืนเลย ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในบ้าน แต่คราวนี้ดังรอบตัวเจสัน เหมือนมีหลายเสียงผสมกัน ออกไป ออกไป มิรา เจสันสะดุ้ง มองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงเสียงลึกลับที่ทำให้หัวใจเขาเต้นรัวๆ มิราลุกขึ้นช้าๆ ร่างของเธอเหมือนลอยอยู่บนพื้น เธอก้าวเข้ามาใกล้เจสัน มือของเธอเย็นเยียบจนช็อก คุณฟังฉัน คุณต้องอยู่กับฉัน คุณต้องได้ยิน เจสันพยายามถอยหลัง แต่เท้าของเขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น นี่คุณเป็นบ้าหรือ มิราหัวเราะเบาๆ แต่หัวเราะนั้นกลับไม่ใช่เสียงของคนปกติ มันเหมือนเสียงของความมืดในบ้านหลังนี้ที่พุ่งตรงมาที่เขา ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับสนิท เสียงฝนด้านนอกดังราวกับเป็นคำเตือน ทุกอย่างกลายเป็นความมืดมิด เจสันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว ไม่ใช่แค่ของมิรา แต่เหมือนมีใครหลายคนอยู่รอบตัวเขา พวกเขามาแล้ว คุณได้ยินไหม มิรากระซิบใกล้ใบหูของเขา เจสันสะดุ้ง และรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังกำลังหายใจเข้าหาเขา เขาพยายามจะเอื้อมมือไปจับมือถือ แต่มือถือก็หายไป เหมือนถูกดูดเข้าไปกับความมืด ในความมืดนั้น เขาเริ่มเห็น ภาพหลอนของอดีตของมิรา คนในภาพที่ถูกเธอวาดบนผนังมีชีวิตขึ้นมา เด็กผู้หญิงร้องไห้ ผู้ชายบางคนกำลังวิ่งหนี และทุกคนเหมือนถูกบังคับให้มองมายังเขา คุณไม่ควรมา เสียงมิราดังก้องในหัวของเขา เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงของเธอ แต่เหมือนเป็นเสียงของใครบางคนที่ถูกขังอยู่ในบ้านนี้มาก่อน เจสันรู้ว่า เขาไม่ได้มาเพื่อทำข่าว แต่ถูกดึงเข้าไปในโลกบิดเบือนของมิรา ที่ซึ่งความจริงและความหลอนไม่สามารถแยกออกจากกันได้อีกต่อไป
เจสันยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เสียงฝนกระหน่ำเข้ามาในหน้าต่าง เหมือนฟังไม่รู้เรื่อง มือของเขาสั่นราวกับมีไฟฟ้าไหลผ่าน ร่างของมิรายังคงอยู่ใกล้ๆ แต่อย่างไม่น่าเชื่อ เธอเหมือนสามารถหายตัวไปและปรากฏตัวใหม่ได้ในเวลาเดียวกัน คุณได้ยินไหม มิรากระซิบเสียงเย็น เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความหวาดกลัวและความคลั่ง เจสันพยายามควบคุมลมหายใจ แต่ความมืดในห้องทำให้เขาเห็นภาพประหลาดบนผนัง เหมือนมีรูปร่างมนุษย์วิ่งผ่านกรอบไม้และกระจก เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่จินตนาการ แต่หัวใจเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอน มิราก้าวเข้ามาใกล้ เขาสัมผัสถึงกลิ่นของเธอ กลิ่นที่เหมือนเหงื่อผสมควันไฟเก่า มือของเธอเย็นจนถึงกระดูก ทุกคน พวกเขารอฉัน และพวกเขาไม่ชอบคนแปลกหน้า แต่ฉันเลือกคุณแล้ว มิราพูดเบาๆก่อนหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะนั้นเหมือนเศษกระจกแตกกระจายอยู่รอบตัวเจสัน เจสันพยายามถอยหลัง แต่เท้าของเขาเหมือนติดกับพื้น บ้านทั้งหลังเหมือนหดตัวเข้ามาใกล้ เขาได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ เสียงผู้ชายเรียกชื่อเขาเบาๆ และทุกเสียงปนรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงของมิรา คุณไม่ควรมาที่นี่ คุณไม่เข้าใจ ทันใดนั้น แสงไฟวาบสั้นๆ เจสันเห็นภาพอดีตของมิราในห้อง เด็กผู้หญิงนั่งร้องไห้คนเดียว พ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เลือดบนพื้นห้องน้ำเก่า มิราหันไปมองภาพนั้น รอยยิ้มของเธอเหมือนบิดเบี้ยวยิ่งขึ้น พวกเขาทำร้ายฉัน ฉันจึงต้องเก็บทุกคนไว้ใกล้ฉัน เพื่อไม่ให้ใครทิ้งฉัน คุณเข้าใจไหม เจสันพยายามพูด แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด คุณกำลังพูดถึงข้า มิราสะบัดหัวเบาๆ ไม่ พวกเขาเลือกเอง และตอนนี้ คุณก็เป็นคนใหม่ ที่ฉันเลือกแล้ว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบตัวเจสัน มองไปทางไหนก็เห็นร่างคนคลุมเงา เขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยอดีตของมิรา ทุกคนที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ ทุกคนที่หายไป อยู่ตรงนั้น เจสันเริ่มมองไม่ออกว่าอะไรเป็นจริง อะไรเป็นจินตนาการ ทุกเสียง ทุกภาพ ทุกรอยยิ้มของมิรา รวมกันเป็นความมืดที่มีชีวิต มิราหันมาทางเขา รอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยว จนแทบไม่ใช่รอยยิ้มมนุษย์ คุณ อยู่กับฉัน ตลอดไป และในขณะนั้น เจสันสัมผัสได้ ความมืดในบ้านนี้ไม่ใช่แค่สิ่งลี้ลับ แต่เป็นตัวตนของมิราเอง มันซึมเข้าสู่ใจเขา ทุกลมหายใจทุกการเคลื่อนไหว ถูกจับตามอง และเจสันรู้ว่า เขาอาจไม่ออกจากบ้านหลังนี้อีกเลย
เจสันยืนอยู่กลางความมืด ความรู้สึกเหมือนเวลาและสถานที่เริ่มบิดเบี้ยว เขาไม่สามารถบอกได้ว่าฝนด้านนอกหยุดหรือตกอยู่ หรือเสียงฝีเท้าที่ได้ยินนั้นมาจากมิราหรือใครอื่น มิราก้าวเข้ามาใกล้เขาอีกครั้ง มือเธอสั่นและเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนเหมือนตัวอักษรประหลาด จากกระดาษที่เขาเห็นก่อนหน้า คุณเห็นแล้วใช่ไหม ทุกคน พวกเขาไม่เคยจากไปไหนจริงๆ มิรากระซิบเสียงเย็น เจสันพยายามควบคุมสติ แต่ภาพและเสียงรอบตัวเขารวมตัวกันเป็นฝันร้ายที่มีชีวิต ภาพเด็กผู้หญิงถูกทิ้งในบ้าน เสียงผู้ชายร้องเรียกชื่อเขา เงาร่างคล้ายคนถูกขังในผนัง เจสันรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกรวมเข้าไปในโลกของมิรา ทุกครั้งที่เธอหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนฉีกสมองและหัวใจเขา ทันใดนั้น แสงไฟวาบสั้นๆ เขาเห็นภาพเก่าๆบนผนังเปลี่ยนไป ภาพของลิซ่า น้องสาวของมิรา ยืนมองด้วยสายตาเศร้า มือของลิซ่ายื่นออกมาเหมือนขอให้เจสันช่วย แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไร ลิซ่าก็หายไปเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันต้องปกป้องพวกเขา พวกที่ถูกทิ้ง ทุกคนที่ถูกทิ้งต้องอยู่กับฉัน ตลอดไป มิราพูดด้วยเสียงที่ทั้งหวานและเย็นเยียบ เจสันเริ่มตระหนักว่าความสยองขวัญทั้งหมดนี้ ไม่ได้มาจากผี แต่จากจิตใจบิดเบี้ยวของมิรา เธอได้สร้างโลกที่เธอควบคุมทั้งหมด และทุกคนที่เข้ามาในบ้านหลังนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำและความหลอนของเธอ เขาพยายามวิ่งหนี แต่บ้านเหมือนยืดขยายตัวเอง ทางเดินยาวผิดปกติ ประตูที่เขาคิดว่าเปิดออก กลับพาเขากลับไปยังห้องเดิม มิราหัวเราะเสียงแหลม มือของเธอจับเขาไว้แน่น คุณอยู่กับฉัน คุณไม่สามารถหนีไปได้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาแล้ว เจสันเริ่มมองเห็นอดีตทั้งหมดของมิรา ความรุนแรงในครอบครัว การถูกทอดทิ้งและความโดดเดี่ยว การถูกสังคมมองว่าบ้า ทุกความทรงจำเหล่านั้นผสมรวมกับความมืดในบ้าน และสร้างโลกที่เล็กและอันตรายที่สุด เจสันรู้ตัวว่าเขาไม่เพียงติดอยู่ในบ้าน แต่ติดอยู่ในจิตใจของมิราเอง
เจสันยืนตัวแข็งท่ามกลางห้องที่เหมือนไม่มีขอบเขต ทุกเสียง ทุกเงา ทุกภาพล้วนบิดเบี้ยวเป็นความจริง และความหลอนปนกัน มิราก้าวเข้ามาใกล้เขา มือของเธอสัมผัสใบหน้าของเขาเบาๆ คุณเห็นแล้ว ทุกคน ทุกคนที่เคยถูกทิ้ง ตอนนี้ พวกเขาอยู่กับฉัน และคุณ คุณก็เป็นส่วนหนึ่งแล้ว เจสันมองรอบตัว ภาพเด็กผู้หญิง ลิซ่า และผู้คนในอดีตปรากฏเป็นเงาร่างรอบเขา เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่แค่บ้านเก่า แต่เป็นจิตใจของมิราที่สร้างโลกแห่งความสยองขวัญนนี้ขึ้นมา คุณต้องหยุด ต้องปล่อยพวกเขา เจสันพูดเสียงสั่น มือของเขาพยายามคว้าอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีอะไรอยู่ในมือเขาเลย มิราหัวเราะเย็นชา เสียงนั้นเหมือนแตกกระจายเข้าไปในหัวใจเขา ไม่มีใครหนีได้ ไม่มีใคร ทุกคนอยู่กับฉัน ตลอดไป ทันใดนั้น เจสันเห็นความทรงจำสุดท้ายของมิรา เหตุผลที่เธอกลายเป็นแบบนี้ พ่อแม่ทะเลาะและทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง ถูกเพื่อนและสังคมรังเกียจ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนหายไปในความมืด มิราไม่สามารถยอมรับการสูญเสียได้ เจสันเข้าใจแล้ว มิราไม่ได้เป็นปีศาจ แต่เป็นคนที่โดดเดี่ยวและแตกสลายทางจิตใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างโลกที่เธอควบคุมได้ เพื่อต่อสู้กับความโดดเดี่ยว แต่ความเข้าใจนั้นมาช้าเกินไป
มิราก้าวเข้ามาใกล้เขา รอยยิ้มของเธอขยายจนเกือบไม่ใช่มนุษย์ มือของเธอจับเจสันแน่น คุณอยู่กับฉัน ตลอดไป เจสันรู้สึกถึงความมืดซึมเข้าร่าง เขาพยายามสู้ แต่ทุกแรงใจเหมือนถูกดูดเข้าสู่โลกของมิรา และแล้ว ทุกอย่างหยุดชะงักชั่วครู่ แสงไฟสว่างวาบ เจสันเห็นภาพอดีตของมิราอีกครั้ง เด็กผู้หญิงคนนั้นยิ้มและยื่นมือมา ลิซ่าพยายามดึงมือเขาออกจากความมืด เจสันต้องตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้ง เขาจะปล่อยมือมิราและพยายามวิ่งออกจากบ้านนี้ หรือปล่อยตัวให้ถูกความมืดกลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกของมิรา เขาหลับตาและเลือกวิ่ง เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เขาอยู่กลางถนนเปียกฝน บ้านเก่าหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เจสันหายใจแรง มือและเสื้อเปียกปอนไปด้วยฝน เสียงหัวเราะของมิรายังคงดังแว่วๆในหัวใจเขา แต่เขาอยู่ข้างนอกแล้ว เจสันเดินจากไป ฝนตกลงมาไม่ขาดสาย แต่เขารู้แล้ว ความมืดในบางครั้งไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณตลอดเวลา แต่ความทรงจำและความสยองจากจิตใจของใครบางคน จะตามคุณไปตลอดชีวิต